สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่องชอบแหลก วันนี้เราอยู่ในรายการ ASMR พาเพลินนะคะ เมนูในวันนี้ โอ้ยเป็นมาม่าเผ็ดมาเลเซีย เราไม่เคยกินหมดคนเดียวเลยอะคือไม่รู้ว่าวันนี้จะกินได้ไหม ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ไป ชน อือ โอ้ยโคตรเผ็ดอ่ะ โอ้ย ไม่ไหวแล้วทุกคน สรุปก็คือเรากินไม่หมด เราไม่สามารถกินจนหมดได้ มันเผ็ดมาก เผ็ดจริงๆสำหรับวันนี้เราขอตัวไป กินนมให้หมดก่อนทำให้หายเผ็ดก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย